การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 ครับ หากใครที่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดนะครับ เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในการเริ่มต้นในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าไพ่สี่คทาจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนไปในทิศทางที่ดีนะครับ การทำงานการทำสิ่งต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่คุณนั้นรอคอยอยู่ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคที่เคยเผชิญในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ก็ต้องบอกว่าในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น สามารถที่จะจัดการหรือว่าสามารถที่จะสะสางปัญหาเหล่านั้นให้สำเร็จแล้วก็เสร็จสิ้นลงไปได้ด้วยดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่การทำงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะเป็นไปได้ด้วยดี และก็เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เช่น หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ โครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน แต่คนเกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่างในเรื่องงาน เป็นอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่แม้คนเกิดวันพุธกลางคืนจะรับมือได้ ก็ต้องระวังให้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาในเรื่องคนนะครับ ในเรื่องของการมีปัญหากับผู้คนที่มีอำนาจมากกว่า อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า เช่น หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่า อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้จึงเรียกได้ว่ามีทั้งโอกาสที่ดีในเรื่องงาน มีทั้งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จที่คุณรอคอยจะมาถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงาน ในเรื่องที่คุณนั้นรอคอยอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในเรื่องงาน โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากผู้คนนะครับที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้การเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนไม่สู้ดีนักนะครับไพ่10ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะติดขัดได้การเงินไม่คล่องตัวคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องระวังให้ดีนะครับหมุนเงินแล้วการเงินไม่คล่องตัวจะต้องระวังให้มากครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้การเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหามีเกณฑ์จะติดขัดได้ให้ใครยืมเงินระวังจะไม่ได้คืนในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าการนะครับทำเอกสารใดๆก็ตามที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกหรือว่าโดนเอาเปรียบด้วยนะครับในเรื่องเงินนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนจะต้องระวังให้ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้จะต้องระวังนะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาการเงินแล้วปัญหานี้จะนำพาคุณไปสู่การเป็นหนี้เป็นสินได้ต้องระวังนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับจะเป็นอยู่แบบนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นไพ่ Judgment ครับจะพูดถึงการฟื้นคืนในดวงชะตาการเงินหรือว่าการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะสามารถหาวิธีการแก้ไขหรือว่าหาวิธีการในการที่จะจัดการกับปัญหาทางการเงินที่ตัวเองนั้นเผชิญอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนก็อย่าเพิ่งทุกข์ร้อนหรือว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะครับขอให้ในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ใช้เงินอย่างมีสติและก็รอบคอบในทุกๆการใช้จ่ายไว้ก็จะเป็นดีครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภก็ไม่ดีนักเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็คงจะต้องระวังให้มากแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมนะครับดวงชะตาการเงินในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับขอให้รอบคอบแล้วก็ขอให้ระมัดระวังในทุกๆการใช้จ่ายครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ 11 จนถึง 20 กรกฎาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีได้นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดีนะครับไม่มีอะไรให้ต้องกังวลใจหรือว่าว้าวุ่นใจมากนักหากในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหาหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันในช่วง 11 จนถึง 20 กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะ คืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะครับสำหรับคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่บางคนมีเกณฑ์ที่จะพบเจอใครหลายๆคนเข้ามาในเวลาเดียวกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้น จะพุ่งแรงเป็นพิเศษนะครับส่วนคนที่เป็นคนเจ้าชู้จับปลาหลายมือจะต้องระวังให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ระวังให้ดีในเรื่องของรถไฟชนกันสับรางให้ดีแต่จริงๆแล้วต้องบอกตามตรงว่าไม่สนับสนุนให้ใครเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าให้ใครเป็นคนที่นะครับจับปลาสองมือนะครับดีที่สุดก็คือการคบเป็นคนๆไปคบทีละคนจะดีกว่านะครับเรียนรู้แล้วก็ซึมซับกับความดีงามหรือว่ากับสิ่งดีๆที่เราได้รับจากคนที่เรานั้นคบหาดูใจกันอยู่คบทีละคนดูใจกันไปทีละลายน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับเอาละครับสำหรับวันนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แอด LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ